จัดงาน ทุกคนก็ดูหมดแล้ว 14 ตุลาแล้ว พวกเรามีสิทธิ์เพราะฉะนั้นน่ะอยากขอร้อง ให้ประชาชนคนไทยนั้นพวกเราน่ะตาย เสียชีวิตขาขาดแขนขาด
ว่ามาเป็นส่วนหนึ่งของงานนะครับเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ ทีนี้ปี 2435 มีการปฏิรูประบบบริหารราชการแผ่นดิน สมัยนั้นเรียกว่าการปฏิรูประบบบริหารการแผ่นดิน ก็คือ รัชกาลที่ 5 นะครับรัชกาลที่ 5 การปฏิวัติเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชเป็นประชาธิปไตย ทหาร 9 พฤศจิกายน 2490 นะครับ หลังจากรัฐประหารครั้งนั้น ความพยายามในการสร้างประชาธิปไตยประเทศไทยก็ล้มลุกคลุกคลานมาตลอด 14 ตุลาคม 2516 ผมและหลายๆคนเป็นตัวแทนของคน ช่วงนั้นของคนที่เข้าร่วม การต่อสู้ต่อต้าน ระบอบเผด็จการทหารของจอมพลถนอม อันนี้ในประวัติศาสตร์ครับเราไม่พูดปัจจุบัน ไม่พูดปัจจุบันนะครับปัจจุบันถ้าจะพูดยังมีอีกหลายเรื่องหลายราวเหตุการณ์ 14 ตุลายังมีคุณค่าอยู่เพราะเราก็จัดตัว มาเปิดตัวการเคลื่อนไหวในงาน